วันที่ สี่ กรกฎาคม วันชาติสหรัฐอเมริกา วันสำคัญทางประวัติศาสตร์ของดินแดนแห่งเสรีภาพ จนถึงวันนี้ สองร้อย กว่าปีผ่านไป มีมหาบุรุษหลายต่อหลายคนก้าวขึ้นมานั่งแท่นในฐานะประธานาธิบดี แต่หนึ่งคนที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองสหรัฐอเมริกาก็คือ Abraham Lincoln ประธานาธิบดีคนที่ สิบหก ผู้นำสหรัฐอเมริกาผ่านช่วงเวลาแห่งความแตกแยกในยุคสงครามกลางเมือง ผู้ยกเลิกระบบทาสซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของดินแดนแห่งความเท่าเทียม แต่ใครจะรู้ว่าชีวประวัติของมหาบุรุษผู้นี้มีอะไรซ่อนอยู่ และเงามืดที่แอบซ่อนอยู่ระหว่างบรรทัดในชีวประวัติของ Abraham Lincoln ก็คือ แวมไพร์ จากหลักฐานเหล่านี้มันยืนยันความมีอยู่ของปีศาจสายพันธุ์อมตะและความสัมพันธ์ของมันกับอดีตประธานาธิบดีอย่าง Abraham Lincoln ไม่ว่าจะเป็นภาพที่เขาจับขวานขึ้นมาตั้งแต่เด็ก จนถึงวัยรุ่น ภาพถ่ายหน้าโรงค้าทาสกับชายหญิงที่ดูคล้ายแวมไพร์ หรือจะเป็นภาพในทำเนียบขาวในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง ที่ปรากฏบุรุษที่มีบุคลิกคล้ายแวมไพร์ รวมทั้งภาพซากศพที่พบหลังสงครามกลางเมือง กับรูปของกะโหลกที่ปรากฏเขี้ยวอยู่ ภาพเหล่านี้เป็นเพียงแค่หลักฐานส่วนหนึ่งที่ยืนยันความสัมพันธ์ของ Abraham Lincoln ประธานาธิบดีคนที่ สิบหก ของสหรัฐอเมริกากับแวมไพร์ และเรื่องราวทั้งหมดก็ถูกถ่ายทอดผ่านปลายปากกาของนักเขียนอย่างเซ็ธ แกรม สมิธ เจ้าของผลงานระดับ Bestseller ที่คราวนี้ตัดสินใจถ่ายทอดเรื่องราวของ Abraham Lincoln ในแง่มุมที่ไม่มีใครเคยสัมผัสมาก่อน
คิดดูดิ เอา Abraham Lincoln น่ะมารวมกับแวมไพร์
คิดได้ไงอ่ะ สุดยอดมาก
ประธานาธิบดีไปฝึกวิชากับแวมไพร์เพื่อมาฆ่าแวมไพร์มันฮะ
นี่คือนิยายในสไตล์ที่เรียกว่า mash up fiction นะฮะที่มีความแปลกแหวกแนวสนุก
หนังสือแนว mash up เรื่องนี้เนี่ยไม่มั่วเหมือนแบบเล่มอื่นที่เคยอ่าน
ชอบภาพประกอบข้างในมันอะดูแล้วแบบ เฮ้ย นี่มันเรื่องจริงปะเนี่ย
เล่มนี้ไม่ควรพลาดครับ
ต้องรอดูหนังเลยค่ะว่าจะทำได้อย่างที่ในหนังสือทำไว้หรือเปล่า
ความจริงที่ถูกเก็บซ่อนไว้ครั้งนี้มีหน้าตาเป็นอย่างไร ต้องติดตาม